สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่งโรตารี่ เอฟ ที อาร์ สองสี่เจ็ดสองนะครับ ให้กับคุณพี่ นะครับจิตรกรคำศรีทานะครับตำบลหนองเรืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่านะครับเราก็ยังมาส่งอยู่นะครับ โรตารี่ เอฟ ที อาร์ สองสี่เจ็ดสองนะครับ เป็นรุ่นหัวเกียร์ใหญ่นะครับ ผมจะรีวิวมืดๆหน่อยนะครับ หัวเกียร์ใหญ่ระบบเฟืองแบบเฉียงนะครับลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสเหมือนเดิมนะครับเสาสปริงตัวนี้จะเป็นสองเสา นะครับสองสี่เจ็ดสองจะเป็นสองเสานะครับ นะครับ ขาสกีปรับตั้งได้ นะครับ สี่ระดับนะครับ สี่ระดับ ใบ หนานะครับหนาเจ็ดมิลนะครับหนาพิเศษ นะครับ หนาเจ็ดมิลหนาพิเศษ มีรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทนะครับรับประกันหนึ่งปี นะครับเช่นเดิมนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับ มีสลักแถมมียอยแถมมีเสื้อแถมครบนะครับใส่น้ำมันมาให้พร้อมใช้ นะครับ ท่านใดนะครับ อยากซื้อนะครับเงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับท่านใด นะครับ อยากทราบว่าสาขาไหนอยู่ใกล้บ้านนะครับโทรสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับเรื่องค่าขนส่งเรื่อง เสียหรือไม่เสียนะครับถ้าเกิดใกล้ๆอาจจะไม่เสียนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ตัวนี้เป็นการระบบตั้งโซ่อัตโนมัตินะครับไม่มีตัวตั้งโซ่ ตัวนี้เป็นโรตารี่ฟาร์มเทครุ่น Predator นะครับ Predator Heavy Duty นะครับ รุ่นใหญ่พิเศษสองเมตรสี่สิบ นะครับ คุณพี่ครับขอสัมภาษณ์นิดนึง ครับพี่ ไอ้คุณพี่ได้เห็นว่า ครับยืนขอยืนทางนี้หน่อยนิดนึงครับครับ เห็นว่าได้ ดูจากช่องทาง YouTube ศึกษามานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเห็นผ่านใน YouTube ครับ
อ๋อใน YouTube ก็เลยมั่นใจว่ายี่ห้อนี้น่าจะดีเนาะ
ติดตาม ครับ
ครับก็เลยสั่งครับ ซื้อจริงนะครับขายจริงนะครับตอนเราบอกว่าจะมาส่งวันนี้ก็มา
ครับ
ดึกหน่อยก็มาใช่ไหมครับ
ครับ
ดึกหน่อยก็มา
สี่ทุ่มสามสิบครับ
ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งนะครับยังมานะครับโอเคนะครับท่านใดนะครับ เห็นคลิปนี้นะครับฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับช่องทางเรานะครับช่องเรานะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับ นะครับวันนี้ขอบคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเคนะครับ